สวัสดีครับทุกคน เช้านี้นะครับเราจะไปฟังเทศน์มหาชาติกันนะครับ สิบสามกัน พันคาถานะครับผมก็ ผมเพิ่งตื่นนะครับ เดี๋ยวเราไป ทำกิจวัตรประจำวันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนเช้าๆนะครับผม แล้ววันนี้ก็มีการทำบุญเนื่องในวันสวรรคตของในหลวง รัชกาลที่เก้าด้วยนะครับผม ก็จะเป็นไงบรรยากาศเป็นไง ผมไม่ได้ถ่ายทั้งหมดนะ ถ่ายแค่บรรยากาศแล้วจะเป็นไงไปดูกันนะครับ สำหรับที่มาที่ไปในการเทศน์มหาชาตินะครับ ว่าเทศน์มหาชาติคืออะไรเนี่ย ผมจะอัดคลิปในเป็น วี ที อาร์ นะครับ เป็นไงไปชมครับ
เทศมหาชาติคือการจัดงานบุญเพื่อเทศนาเรื่องเวสสันดรชาดกเป็นเรื่องราวการบำเพ็ญบารมีครั้งยิ่งใหญ่ในชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้า คือเมื่อครั้งทรงเกิดเป็นพระเวสสันดรการเทศนี้จัดขึ้นในรูปของพิธีการที่มีการสวดธรรมตามกันต่างๆรวม สิบสาม กัน และมีความเชื่อว่าหากผู้ฟังเทศจบครบทั้ง สิบสาม กันในวันเดียวจะได้รับอานิสงส์มากเช่นการได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีหรือได้พบพระพุทธเจ้าพระนามว่าศรีอริยเมตไตรในอนาคต
ตอนนี้เรามาออกไปวัดนะครับ ก็เมื่อกี้ วี ที อาร์ เนี่ยก็บรรยายโดย เอ ไอ นะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้จะบรรยายไงครับ ก็ ให้ เอ ไอ อธิบายเอานะครับ ผมใช้แอปนะครับผม บอกแอปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็กำลังออกไปครับ ตอนนี้เวลา หกโมงสี่สิบนะครับผม ออกไปแล้วครับ นี่ใกล้ถึงวัดแล้วครับผมกำลังถึงวัดไปวัดนะครับ โอเคไปเจอกันที่วัดครับ ตอนนี้เราถึงวัดแล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับ เราได้ใส่บาตรเรียบร้อยนะครับ ตรงนู้นเป็น ศาลาการประเรียนตรงนี้เป็นที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองก็มีของบูชาพระนะครับ แล้วก็มี บูชาพระไตร แล้วก็พระประจำวันเกิดในไหว้พระอุโบสถนะครับ ส่วนดอกไม้ธูปเทียนนี่ครับ ไหว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ห่มผ้าพระประธาน ไม่ใช่ห่มผ้าพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับ โอเค เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็คือเท้าทั้งสี่ครับ ผมจะถ่ายครบสี่องค์ อ่า สี่องค์ครับ นี่ครับ นั่นคือเจดีย์ที่เราสร้างตรงนี้เงียบไปเลยนะครับผม นั่นคือ นั่นนะครับนี่คือเมรุเผาศพนะครับอาจจะไม่ชัดครับก็เริ่มจากทำบุญวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้าก่อนนะครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นวันนวมินทรมหาราชคือวันสวรรคตของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผมซึ่งเป็นวันที่ชาวไทยไม่ลืมแน่นอนนะครับผมก็ นั่นแหละครับผมก็ วันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วครับก็เร็วมากครับทุกคน วันที่ท่านพระองค์ท่านเนี่ยสวรรคตไปประมาณ สิบปีก่อนก็ถือว่า ตอนนั้นผมยังเด็กนะครับผมทุกคนจำภาพได้คือร้องไห้หนักมากครับ ก็พระองค์ท่านนี่คือเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยนะครับผมเพราะว่า ท่านทำงานหนักเพื่อประชาชนนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นผมยังเด็กนะครับผมยังไม่รู้ประสาว่าการที่ท่านสวรรคตเนี่ย แล้วก็ท่านจะ เป็นไง มันบอกไม่ถูกจริงๆตอนนั้นผมจำไม่ได้ครับแต่ว่าจำได้ว่าตอนนั้นผมยังเด็ก ยังเด็กอยู่นะครับผมตอนนั้นผมอายุประมาณเจ็ดขวบเจ็ดแปดขวบเนี่ยครับ โอเค นี่ก็นอกเรื่องมาหลายเรื่องนะครับ เดี๋ยวผมผมไม่ถ่ายข้างในครับเพราะข้างในคนเยอะมากเดี๋ยวผมไปแค่นี้ครับ นี่นะครับก็คือภายในบรรยากาศภายในวัดนะครับภายในวัดนะครับถ้าเกิดใครไม่อนุญาตให้ถ่ายก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีข่าวเรื่อง ออกกฎหมายเรื่องพระราชบัญญัติสิทธิส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ คุ้มครองราชบัญญัติคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคลครับ นะครับแล้วก็ใครไม่ถ่ายก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คนเยอะมากนะครับเดี๋ยวเก้าโมง ตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ย ยังไม่แปดโมงครับวันนี้ไม่มีตอนไม่มีเทศน้อยไม่มีเทศเล็กนะครับวันนี้เป็นเทศใหญ่ครับแล้วก็ไม่มี พระไม่ได้สวดมนต์นะครับก็พออาราธนาศีลสมาทานศีลเสร็จแล้วก็ เริ่มกล่าวคำ บูชาเข้าพุทธอิมังสุปพยัญชนะสัมปันนังก็ ถวายภัตตาหารหรือว่าสังฆทานนะครับผม ก็เลยครับแล้วก็พระก็ฉันนะครับตอนนี้ยังไม่แปดโมงครับ มานี่ไม่นานแป๊บเดียว นะครับก็ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศครับทุกคนกำลังเก็บของครับ โอเค โอเคครับ อันนี้คือข้าวที่เหลือจากการถวาย ไม่กินครับ
ไม่กินใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอยกนะ
เดี๋ยวคนมากินครับ
อ๋อโอเค
นี่คือข้าวที่จากการที่นำมาถวายจากการที่เหลือมานำจาก การถวายพระสงฆ์นะครับซึ่ง คนก็ที่อยู่ในวัดเนี่ยเด็กวัดก็นำ คนที่ร่วมมาร่วมทำบุญหรือว่าใครที่อยู่ลูกศิษย์วัดเนี่ยเขาก็จะนำมา รับประทานต่อนะครับเพื่อ วันนี้พิเศษมากพิเศษกว่าคนอื่นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะเก็บนะครับผมจะเก็บ ไม่กินไม่กิน ไม่กิน ปกติเวลา ทำบุญเสร็จแล้วส่วนใหญ่เวลานำ ของ เวลาถวายพระเสร็จแล้วพระก็จะฉันใช่ไหมครับแต่พอฉันเสร็จแล้วถ้าเหลือต่อให้เหลือมันก็คนก็จะเอาเอาไปเก็บถูกไหมครับ รอบนี้ ไม่กิน ไม่กิน แต่ว่าครั้งนี้พิเศษมากคือผมไม่เคยเห็นเด็กวัดหรือคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา ในวัดเนี่ยเขา เหลือจากการที่พระพระฉันไม่หมดเนี่ย มากินต่อนะครับคนก็นำมารับประทานต่อครับนี่ถือว่าดีมากครับเพราะเป็นเป็น เป็นเกียรติกับทางวัดมากครับเพราะว่า รู้สึกดีมากครับเดี๋ยวรอฟังที่มหาชาติเลยครับ เดี๋ยวผมนี่ครับดีมากรู้สึกวันนี้ special มากคน คนขนาดคนธรรมดายังกินข้าว ก็เหมือนที่อันนี้ นี่ครับผมผมเคยเห็นเวลาคนที่เขาไม่มีข้าวกินก็ต้องมาขอพระ กินนะครับผมก็รู้สึกสงสารเนาะ อันนี้คือการถ้าเกิดผมที่ผมไม่เป็นพระ อาจารย์ นะครับอันนี้คือพระพุทธรูปครับ นี่ครับเดี๋ยวมานะครับ ทุกคนผมมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังทุกคนอันนี้คือนอกเรื่องนิดนึงนะเมื่อวานตอนผมมา มามาที่บ้านญาติเมื่อวานนี้มีแวะวัดด้วยนะเพราะว่าเขามีสวดมนต์เขาไม่ให้คนสวดนะให้พระสวดอย่างเดียวมาฟังพระสวด ก็คือพระสวดมนต์เย็นเหมือนเจริญพุทธมนต์นะครับผมเย็น เหมือนเขามีสวดมนต์เย็นเสาร์อาทิตย์ก็มีบทธรรมจักรเขาจำได้นะโมแปดบทนะครับเมื่อวานตอนผมมาเนี่ยคือรถไม่ติดครับอาจจะมาสิบโมงมาถึงนี้ไม่ถึง แล้วก็แวะกินข้าวอบตครับไม่ถึงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองแหละประมาณไม่ถึงบ่ายสองครับบ่ายโมงก็ถึงแล้วครับเพราะว่า เมื่อผมใช้เส้นมอเตอร์เวย์ครับมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม แปดสิบเอ็ด มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีครับก็ออกเข้าด่านนครชัยศรีออกด่าน บางใหญ่ตรง เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ ก็ถือว่ารถไม่ติดครับเพราะตอนนี้ใครที่เดินทางมาที่นี่ครับก็ใครอยู่แถบนครปฐมสุ กาญจนบุรีก็ใครอยู่นครปฐมก็สามารถเดินทางได้ด้วย มอเตอร์เวย์นะครับผมผมก็เป็นคนบ้านแพ้วนะแต่ว่า เวลาออกจากบ้านแพ้วมาเนี่ยผมก็ มาผมก็ใช้ผ่านต้องผ่านนครปฐม แล้วผมก็ต้อง ครับเพราะแล้ว ปกติก่อนหน้านี้ผมก็ ขึ้นที่ด่านตรงพอเปิดเจ็ดด่านตอนที่เปิดเจ็ดด่านยังไม่เปิด เมื่อก่อนเนี่ยผมขึ้นด่านช่วง ช่วงที่เปิดเจ็ดด่านใหม่ๆผมขึ้นที่ด่าน ช่วงเปิดเจ็ดด่านผมขึ้นที่ด่าน ใกล้องค์พระปฐมเจดีย์ครับก็คือด่าน นครปฐมฝั่งตะวันออกครับ แล้วพอเปิดแปดด่านผม ที่ผมขึ้นด่านสีทองสีทองไกลไป ตอนนี้ผมก็เลยขึ้นด่านตรงนครชัยศรีครับเพราะมันเห็นว่าใกล้ ลองดูครับ นี่เปิดทุกครบด่านครับที่ผม แค่ตอนรู้ว่าเปิดเจ็ดด่านผมไม่กล้าออกนครชัยศรีเพราะว่า มันไกลนะครับมันไกลมากนะครับ เลยขึ้นด่าน อะไรอะด่านนครปฐม ด่านนครปฐมตรงตรงวัดหลวงพ่อทาที่เราไปถ่ายมูหน่อยไหมครับ ทุกคนจำได้ครับตรงนั้นอยู่ใกล้มอเตอร์เวย์เหมือนกันนะครับผมใกล้ทางขึ้นมอเตอร์เวย์ แล้วก็มันอยู่ใกล้องค์พระปฐมเจดีย์ ห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์ไม่กี่เสี้ยวนะครับผมก็ใครที่อยู่แถบองค์พระปฐมเจดีย์ก็มาตัวสวัสดิ์ก็ วิ่งมอเตอร์เวย์ได้นะครับสายแปดสิบเอ็ดช่วงนี้ต้องวิ่งรถเฉพาะรถสี่ล้อเท่านั้นนะครับ ก็นี่นะครับ จริงๆผมอยู่บ้านแพ้วนะใครจะหาว่าผมอยู่กาญจนบุรี <laughs> ไม่ใช่ผมอยู่บ้านแพ้วแต่ว่า มันใกล้จะเห็นเพราะบ้านแพ้วเนี่ยที่ผมต้องวิ่งมอเตอร์เวย์ก็คือมาที่มาอยุธยามาบ้านญาติมาลาดบัวหลวงก็คือ มันใกล้องค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็มันใกล้นครปฐม นะครับไอ้ผมไปนอกเรื่องแล้วไอ้บ้า โอเคแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปไหนต่อ ดูเลยครับ เมื่อกี้ตอนพูดอยู่ไม่หอน อันนี้คือ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ผมตอนผมไปไหว้พระนู้นผมเอาทองแปะไว้ฮะเหมือนเพลงหน้าหน้าทองฮะ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดฮัลโหลหนึ่ง
ก็ test ไมค์ sound check ครับเพราะว่า
สอง
ช่วงเมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ยไมค์หอนบ่อยมาก โอเคเราเจอกันตอนเทศน์มหาชาติครับ ตอนนี้ทางด้านทางวัดพระกำลังบวงสรวงครับ ก็เริ่มพิธีแล้วนะครับ
วันโตยะสสิโนโมทมานาอัตถังสุ อุตรัญจาติสังราชากุเวโรตปสาสติ ยะขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะวันโตยะสสิโนโมทมานาอัตถังสุ อุตรัญจาติสังราชากุเวโรตปสาสติ ยะขานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะ
ก็วันนี้หลับก่อนนะครับก็ฟังครบไม่ครบสิบสามครับก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวปีหน้ามาฟังใหม่ครับถ้าปีหน้าหยุดนะครับ หยุดยาวก็วันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวขึ้นมอเตอร์เวย์แล้ว นะครับก็ ไปรถรถไปเรื่อยๆครับก็ได้ถึงบางใหญ่ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับก็ นี่นะครับสวัสดีครับ